สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์ สำหรับ EP นี้เป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงการงาน การเงิน ความรัก 3 เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังคำพยากรณ์เนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงาน ซึ่งดาวพระราหูในตลอดทั้ง3เดือนนี้ยังคงได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชค ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเกณฑ์มีข่าวดี มีโชคดีจากเพศหญิง หรือกัลยาณมิตรที่เป็นผู้หญิงเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณเกี่ยวกับเรื่องของดวงการงาน และมีโอกาสพ่วงในเรื่องของโชคลาภการเงิน การลงทุน โดยเฉพาะการลงทุนหวังผลประโยชน์กำไรในระยะสั้นอาชีพฉาบฉวย งานฉาบฉวย อาชีพสีเทา ตรงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างโดดเด่น มีเกณฑ์จะได้โชคลาภหรือเงินก้อนใหญ่จากการลงทุนเข้ามานั่นเองค่ะ ส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังแน่นอนว่าดาวการงานไปอยู่เรือนภพวินาศ ส่งผลทำให้คนที่ทำงานประจำมีเกณฑ์มีโอกาสที่ดวงการงานจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ดวงการงานค่อนข้างลุ่มลุ่มดอนดอนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือมีเรื่องให้ต้องแบกรับภาระเกี่ยวกับงานอยู่บ้าง โดยเฉพาะตลอด 3 เดือนนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภมักจะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น แต่อย่างไรแล้วดาวได้ตำแหน่งมาตรฐานดี จะสนับสนุนในเรื่องของโชคลาภจากการทำงาน หากชาวลัคนาราศีพฤษภไม่คิดอะไรมาก หลังจากที่เสร็จงานเลิกงานแล้วก็ปล่อยทุกอย่างไว้ข้างหลัง กลับมามีความสุขกับคนในครอบครัว พอเริ่มต้นวันใหม่ก็ค่อยกลับไปโฟกัสเรื่องงานของตนเหมือนเดิม ทำแบบนี้ทุกๆวันจะทำให้เราเองมีกำลังใจ สู้เพื่อคนที่รักคนที่อยู่ข้างหลังจะดีที่สุดนะคะ ซึ่งอย่างไรแล้วในตลอดทั้ง3เดือนนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภสุขสมหวังสำเร็จในเรื่องงานทุกๆท่านเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เมขลาอยากจะแนะนำก็คือใครที่ต้องการจะเปลี่ยนงานย้ายงานในช่วงนี้ จริงๆแล้วสามารถเปลี่ยนได้นะคะ แต่เปลี่ยนแล้วอาจจะไม่ได้ดีจริง แต่หากใครที่ต้องการจะเปลี่ยนงานเพื่อเปลี่ยนเรื่องของบรรยากาศการทำงาน อยากไปหาอะไรที่มันท้าทายมากขึ้น หาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตนเอง ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรในเรื่องของการงานค่ะ ส่วนใครที่ทำอาชีพเสริมงานเสริมมากกว่า1อย่างโดยเฉพาะอาชีพออนไลน์ งานออนไลน์ งานสีเทา โครงการโปรเจกต์หวังผลกำไรในระยะสั้น ตรงนี้ยังคงสามารถทำเงินสร้างรายได้ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่เรื่อยๆในตลอด3เดือนนี้นะคะ อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องงานทุกๆท่านเลยค่ะ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินหลัก ในช่วงของวันที่ 3 ตุลาคมไปจนถึง 22 ตุลาคม ช่วงนี้การเงินอยู่ที่เรือนภพปุตตะ เป็นช่วงที่ดวงวาสนาการเงินค่อนข้างดี ปุตตะแปลว่าการริเริ่ม การเริ่มต้นได้ลงทุน การได้ทำอะไรใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีช่องทางในการหาเงิน หรือมีโอกาสในเรื่องทางการเงินมากขึ้น ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงการเงินค่อนข้างที่จะผ่อนคลายมีเกณฑ์ได้โชคลาภการเงินเข้ามา แต่พอหลังจากวันที่ 23 ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวการเงินจะไปตกเรือนภพอริ ช่วงนี้ทำให้ในเรื่องการเงินมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง มีเกณฑ์ที่จะเก็บเงินไม่อยู่ มีเหตุมาเบียดเบียนในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านการเงิน โดยเฉพาะช่วงนี้ดาวพระพุธเล็งกับดาวพระราหูที่เรือนภพวินาศ ซึ่งดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพการงานชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องงาน มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานเรื่องของผลประโยชน์กำไรการเงินได้นะคะ และพอมาในช่วงของวันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดวงการเงินจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง เป็นช่วงที่ดวงการเงินค่อนข้างปลอดโปร่งโล่งใจ ช่วงนี้ดาวการเงินเล็งมายังลัคนาของตัวคุณ มีโอกาสที่ดวงการเงินหล่นทับตัวใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของเงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ที่เงินจะหล่นทับตัว ช่วงนี้คุณจะหาเงินได้คล่อง มีเงินเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะ ซึ่งเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีในเรื่องของการหาเงินหาทองเข้ามาอย่างมากค่ะ แล้วพอมาในช่วงของวันที่ 27 พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นปี ดาวการเงินจะโคจรไปตกมรณะทำให้ช่วงนี้ดวงการเงินค่อนข้างจะกลับมาวุ่นวาย มีความเครียด มีค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภเมื่อรู้จังหวะจากโคนการโคจรของดวงดาวการเงินของตนเองแล้ว ก็ควรจะวางแผนการเงินให้ดีๆ วันที่ 3 ตุลาไปจนถึง 23 ตุลาเงินได้ค่อนข้างเยอะ ได้แล้วก็เก็บไว้กับตัวให้มากที่สุด เพราะหลังจาก 23 ตุลาจนถึง 9 พฤศจิกายน ช่วงนี้ดาวการเงินตกเรือนภพอริ ค่าใช้จ่ายเยอะ บริหารวางแผนให้ดีๆ อะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งใช้ และพอหลังจากวันที่ 9 พฤศจิกายน ดาวการเงินมาอยู่เรือนภพปัตตนิ เล็งมายังลัคนาของตัวคุณ การเงินจะกลับมารุ่งพุ่งแรง มีเกณฑ์มีโชคลาภ การเงินหล่นทับตัว จะหาเงินได้เยอะก็ควรเก็บเงินไว้กับตัวให้ดีๆ บริหารให้ดีๆ เพราะว่าหลังจากวันที่ 27 พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นปี ช่วงนี้คุณจะมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายด้านการเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะหรือไม่แน่อาจจะเป็นเพราะเทศกาลปีใหม่เป็นช่วงเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลอง อาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเข้าสังคม การพบปะผู้คน ทำให้มีค่าใช้จ่ายมากขึ้นเช่นเดียวกัน อันนี้ฝากชาวลัคนาราศีพฤษภไว้ตามนี้นะคะ ความรัก ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิในช่วงของวันที่ 3 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน ดาวพระอังคารจะมีการโคจรโยกย้ายมาอยู่ที่เรือนภพกดุมภะหรือที่เรือนภพการเงิน ช่วงนี้ในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว เป็นช่วงที่แฟนจะอุปถัมภ์ค้ำชูเราในเรื่องการเงิน มีโอกาสจะได้โชคลาภความสำเร็จด้านการเงินที่มาจากแฟนหรือว่าคนรักคู่ครอง หรือถ้าหากคุณมีปัญหาด้านการเงินก็ควรปรึกษาแฟนคนรักคู่ครองดูจะดีแก่ดวงชะตานะคะ ส่วนสำหรับคนโสดโสดแบบสนิทเลยในช่วงนี้ดวงความรักมาอยู่เรือนภพการเงิน ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามา ซึ่งถ้าเกิดมีคนเข้ามาในช่วงนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเป็นอย่างมาก เพราะจะมีโอกาสที่จะมีคนมีฐานะทางสังคมที่สูงกว่า เข้ามาแอบชอบมาสานสัมพันธ์ หรือไม่แน่คนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง ฐานะการเงินอาจจะดีมาก แล้วเขาจะคอยมาสนับสนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน หาทางออกเกี่ยวกับด้านการเงินช่วยคุณได้นั่นเองค่ะ และพอมาในช่วงของวันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวความรักจะมีการพักองศาถอยหลังอยู่ที่เรือนลัคนาของตัวคุณ ช่วงนี้ดาวความรักมาทับตัว ส่งผลดีแน่นอนในเรื่องของความรัก มีโอกาสจะโดนสารภาพรัก มีคนเข้ามาจู่โจมมาพูดคุยมาจีบคุณ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างจะมีเสน่ห์ โดยเฉพาะดาวโคจรถอยหลังมาทับตัว มีโอกาสที่แฟนเก่ากิ๊กเก่า คนรู้จักเก่า เพื่อนเก่า จะกลับมาขอคืนดีหรือมาง้อคุณได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักดาวความรักค่อนข้างจะมีการเดินวิปริตพอสมควร คนที่เคยผูกพันในอดีตก็จะกลับมาขอคืนดี หรือมีโอกาสจะได้เจอคนที่มีบุญสัมพันธ์กันในอดีตก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตลอดทั้ง3เดือนนี้ ดวงความรักค่อนข้างดี คนโสดมีเกณฑ์จะเจอคนที่ดี คนรักคู่ครองที่ดีเข้ามาแน่นอนค่ะ อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้เจอคนรักคู่ครองที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่นทุกๆท่านเลยนะคะ และสำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องเมขลาพยากรณ์ด้วยดีเสมอมา ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์กันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ